สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกใต้ทะเลทรายอียิปต์ สุสานโบราณที่ซ่อนเรื่องราวและความลับของฟาโรห์มากว่าหลายพันปี จุดเริ่มต้นของเรื่องราวอยู่ที่หุบเขากษัตริย์ Valley of the Kings แหล่งฝังศพของฟาโรห์และขุนนางชั้นสูง ที่นี่เต็มไปด้วยสุสานที่สร้างด้วยหินทรายแข็งแรงและซับซ้อน ทางเข้าแต่ละแห่งมักถูกซ่อนด้วยกับดัก และฝังอยู่ลึกลงไปใต้ผืนทราย สุสานแต่ละแห่งเต็มไปด้วยภาพเขียนและลวดลายโบราณ บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตหลังความตาย เทพเจ้าต่างๆ เช่น ออซิริส อานูบิส ฮอรัส และพิธีกรรมที่ทำให้ผู้ตายสามารถเดินทางสู่โลกหน้าได้ สิ่งที่น่าทึ่งคือวิธีการป้องกันขโมยสุสาน บางแห่งถูกสร้างด้วยทางลับ บันไดลึกลับ และประตูปลอม บางสุสานยังมีกับดักที่ใช้หินขนาดใหญ่ปิดทางเข้าอัตโนมัติ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งจะถูกเก็บไว้อย่างสมบูรณ์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นักโบราณคดีเช่น ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ได้ค้นพบสุสานของตุตันคาเมน ซึ่งเต็มไปด้วยทองคำ เครื่องประดับ และวัตถุโบราณที่น่าตื่นตา แต่สิ่งที่น่ากลัวคือคำกล่าวถึงคำสาปของฟาโรห์ หลายคนเชื่อว่าผู้บุกรุกสุสานจะได้รับคำสาป แม้หลายเรื่องจะเป็นความเชื่อ แต่ก็มีหลายกรณีที่ผู้คนพบเสียชีวิตอย่างลึกลับ และทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหา ด้วยเทคโนโลยีเช่น Ground Penetrating Radar และ เอ ไอ Mapping เพื่อเปิดเผยห้องลับและวัตถุโบราณที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบ สิ่งที่น่าทึ่งคือ อารยธรรมอียิปต์โบราณ สร้างสุสานเหล่านี้เพื่อชีวิตหลังความตาย แต่ก็ได้สร้างมรดกทางศิลปะและวิทยาศาสตร์ให้มนุษย์รุ่นหลังเรียนรู้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี ความงดงามและความลึกลับของสุสานยังคงตราตรึงใจ และนี่คือ Ancient Egyptian Tombs Secrets Buried Under the Sands สุสานที่ซ่อนความลับและเรื่องราวของกษัตริย์ที่ไม่เคยจางหาย